ปุพเพนิวาสานุสติญาณที่แท้จริง ภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเมื่อตามระลึกย่อมตามระลึกถึงปุพเพนิวาสะมีอย่างเป็นอเนก สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดย่อมตามระลึกถึงซึ่งอุปทานขันธ์ทั้งห้า หรือขันธ์ใดขันธ์หนึ่งแห่งอุปทานขันธ์ทั้งห้านั้น ห้าอย่างไรกันเล่า ห้าคือ ภิกขุทั้งหลาย เขาเมื่อตามระลึกย่อมตามระลึกถึงซึ่งรูปนั่นเทียว ว่าในอดีตกาลนานไกลเราเป็นผู้มีรูปอย่างนี้ดังนี้บ้าง ภิกขุทั้งหลายเขาเมื่อตามระลึกย่อมตามระลึกถึงซึ่งเวทนานั่นเทียวว่า ในอดีตกาลนานไกลเราเป็นผู้มีเวทนาอย่างนี้ดังนี้บ้าง ภิกขุทั้งหลายเขาเมื่อตามระลึกย่อมตามระลึกถึงซึ่งสัญญานั่นเทียวว่า ในอดีตกาลนานไกลเราเป็นผู้มีสัญญาอย่างนี้ดังนี้บ้าง ภิกขุทั้งหลายเขาเมื่อตามระลึกย่อมตามระลึกถึงซึ่งสังขารนั่นเทียวว่า ในอดีตกาลนานไกลเราเป็นผู้มีสังขารอย่างนี้ดังนี้บ้าง ภิกขุทั้งหลายเขาเมื่อตามระลึกย่อมตามระลึกถึงซึ่งวิญญาณนั่นเทียวว่า ในอดีตกาลนานไกลเราเป็นผู้มีวิญญาณอย่างนี้ดังนี้บ้าง ภิกขุทั้งหลายทำไมเขาจึงกล่าวกันว่ารูป ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นย่อมสลายเพราะเหตุนั้นจึงเรียกว่ารูป สลายเพราะอะไร สลายเพราะความเย็นบ้างเพราะความร้อนบ้างเพราะความหิวบ้างเพราะความระหายบ้าง เพราะการสัมผัสกับเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานบ้าง ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นย่อมสลายเหตุนั้นจึงเรียกว่ารูป ภิกขุทั้งหลายทำไมเขาจึงกล่าวกันว่าเวทนา ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นอันบุคคลรู้สึกได้ เหตุนั้นจึงเรียกว่าเวทนา รู้สึกซึ่งอะไร รู้สึกซึ่งสุขบ้างซึ่งทุกข์บ้างซึ่งอทุกขมสุขบ้าง ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นอันบุคคลรู้สึกได้ เหตุนั้นจึงเรียกว่าเวทนา ภิกขุทั้งหลายทำไมเขาจึงกล่าวกันว่าสัญญา ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นย่อมหมายรู้ได้พร้อม เหตุนั้นจึงเรียกว่าสัญญา หมายรู้ได้พร้อมซึ่งอะไร หมายรู้ได้พร้อมซึ่งสีเขียวบ้างซึ่งสีเหลืองบ้างซึ่งสีแดงบ้างซึ่งสีขาวบ้าง ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นย่อมหมายรู้ได้พร้อม เหตุนั้นจึงเรียกว่าสัญญา ภิกขุทั้งหลายทำไมเขาจึงกล่าวกันว่าสังขาร ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นย่อมปรุงแต่งให้เป็นของปรุงแต่ง เหตุนั้นจึงเรียกว่าสังขาร ปรุงแต่งอะไรให้เป็นของปรุงแต่ง ปรุงแต่งรูปให้เป็นของปรุงแต่งโดยความเป็นรูป ปรุงแต่งเวทนาให้เป็นของปรุงแต่งโดยความเป็นเวทนา ปรุงแต่งสัญญาให้เป็นของปรุงแต่งโดยความเป็นสัญญา ปรุงแต่งสังขารให้เป็นของปรุงแต่งโดยความเป็นสังขาร ปรุงแต่งวิญญาณให้เป็นของปรุงแต่งโดยความเป็นวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นย่อมปรุงแต่งให้เป็นของปรุงแต่ง เหตุนั้นจึงเรียกว่าสังขาร ภิกขุทั้งหลายทำไมเขาจึงกล่าวกันว่าวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นย่อมรู้แจ้ง เหตุนั้นจึงเรียกว่าวิญญาณ รู้แจ้งซึ่งอะไร รู้แจ้งซึ่งความเปรี้ยวบ้างซึ่งความขมบ้างซึ่งความเผ็ดร้อนบ้างซึ่งความหวานบ้างซึ่งความขื่นบ้าง ซึ่งความไม่ขื่นบ้าง ซึ่งความเค็มบ้างซึ่งความไม่เค็มบ้าง ภิกขุทั้งหลายธรรมชาตินั้นย่อมรู้แจ้งเหตุนั้นจึงเรียกว่าวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายในขันธ์ทั้งห้านั้นอริยสาวกผู้มีการสดับย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในกาลนี้เราถูกรูปเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกลเราก็ถูกรูปเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกรูปอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินรูปในอนาคต แม้ในอนาคตกาลนานไกลเราก็จะถูกรูปเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกรูปอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อรูปอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินรูปอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งรูปอันเป็นปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายในขันธ์ทั้งห้านั้นอริยสาวกผู้มีการสดับย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในกาลนี้เราถูกเวทนาเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกลเราก็ถูกเวทนาเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกเวทนาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินเวทนาในอนาคต แม้ในอนาคตกาลนานไกลเราก็จะถูกเวทนาเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกเวทนาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อเวทนาอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินเวทนาอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งเวทนาอันเป็นปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายในขันธ์ทั้งห้านั้นอริยสาวกผู้มีการสดับย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในการนี้เราถูกสัญญาเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกลเราก็ถูกสัญญาเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกสัญญาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในการนี้ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินสัญญาในอนาคต แม้ในอนาคตกาลนานไกลเราก็จะถูกสัญญาเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกสัญญาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในการนี้ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อสัญญาอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินสัญญาอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งสัญญาอันเป็นปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายในขันธ์ทั้งห้านั้นอริยสาวกผู้มีการสดับย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในการนี้เราถูกสังขารเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกลเราก็ถูกสังขารเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกสังขารอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในการนี้ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินสังขารในอนาคต แม้ในอนาคตกาลนานไกลเราก็จะถูกสังขารเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกสังขารอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในการนี้ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อสังขารอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินสังขารอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งสังขารอันเป็นปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายในขันธ์ทั้งห้านั้นอริยสาวกผู้มีการสดับย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในการนี้เราถูกวิญญาณเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกลเราก็ถูกวิญญาณเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกวิญญาณอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในการนี้ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินวิญญาณในอนาคต แม้ในอนาคตกาลนานไกลเราก็จะถูกวิญญาณเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกวิญญาณอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในการนี้ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อวิญญาณอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินวิญญาณอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งวิญญาณอันเป็นปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ รูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน มีในภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม รูปทั้งหมดนั้นบุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้ เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน มีในภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม เวทนาทั้งหมดนั้นบุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้ สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน มีในภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม สัญญาทั้งหมดนั้นบุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้ สังขารอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน มีในภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม สังขารทั้งหมดนั้นบุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้ วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน มีในภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม วิญญาณทั้งหมดนั้นบุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้ ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกนี้เรากล่าวว่าเธอย่อมไม่ยุบย่อมไม่ก่อย่อมไม่ขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอา ย่อมทำให้กระจัดกระจายย่อมไม่ทำให้เป็นกอง ย่อมทำให้มอดย่อมไม่ทำให้โพลง อริยสาวกนั้นย่อมยุบย่อมไม่ก่อซึ่งอะไร เธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ อริยสาวกนั้นย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอาซึ่งอะไร เธอย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอาซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ อริยสาวกนั้นย่อมทำให้กระจัดกระจายย่อมไม่ทำให้เป็นกองซึ่งอะไร เธอย่อมทำให้กระจัดกระจายย่อมไม่ทำให้เป็นกองซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ อริยสาวกนั้นย่อมทำให้มอดย่อมไม่ทำให้ลุกโพลงซึ่งอะไร เธอย่อมทำให้มอดย่อมไม่ทำให้ลุกโพลงซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการสดับเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปแม้ในเวทนา แม้ในสัญญาแม้ในสังขารแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะความคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมทราบชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เราเรียกว่าไม่ก่ออยู่ไม่ยุบอยู่แต่เป็นอันว่ายุบแล้วดำรงอยู่ ไม่ขว้างทิ้งอยู่ไม่ถือเอาอยู่แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งแล้วดำรงอยู่ ไม่ทำให้กระจัดกระจายอยู่ไม่ทำให้เป็นกองอยู่แต่เป็นอันว่าทำให้กระจัดกระจายแล้วดำรงอยู่ ไม่ทำให้มอดอยู่ไม่ทำให้โพลงอยู่แต่เป็นอันว่าทำให้มอดแล้วดำรงอยู่ ภิกขุนั้นไม่ก่ออยู่ไม่ยุบอยู่แต่เป็นอันว่ายุบซึ่งอะไรแล้วดำรงอยู่ เธอไม่ก่ออยู่ไม่ยุบอยู่แต่เป็นอันว่ายุบซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณแล้วดำรงอยู่ ภิกขุนั้นไม่ขว้างทิ้งอยู่ไม่ถือเอาอยู่แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งซึ่งอะไรแล้วดำรงอยู่ เธอไม่ขว้างทิ้งอยู่ไม่ถือเอาอยู่ แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณแล้วดำรงอยู่ ภิกขุนั้นไม่ทำให้กระจัดกระจายอยู่ไม่ทำให้เป็นกองอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้กระจัดกระจายซึ่งอะไรแล้วดำรงอยู่ เธอไม่ทำให้กระจัดกระจายอยู่ไม่ทำให้เป็นกองอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้กระจัดกระจายซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณแล้วดำรงอยู่ ภิกขุนั้นไม่ทำให้มอดอยู่ไม่ทำให้โพลงอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้มอดซึ่งอะไรแล้วดำรงอยู่ เธอไม่ทำให้มอดอยู่ไม่ทำให้โพลงอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้มอดซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณแล้วดำรงอยู่ ภิกขุทั้งหลายเทวดาทั้งหลายพร้อมทั้งอินทร์พรหมและประชาบดี ย่อมนมัสการภิกขุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้มาจากที่ไกลเทียว กล่าวว่า ข้าแต่ท่านบุรุษอาชาไนยข้าแต่ท่านบุรุษผู้สูงสุด ข้าพเจ้าขอนมัสการท่าน เพราะข้าพเจ้าไม่อาจจะทราบสิ่งซึ่งท่านอาศัยแล้วเพ่งของท่าน ดังนี้